พระบาท ชาวบ้านยืนยันว่า ไม่มีใครเห็นลักษณะที่เหมือนเจ้านางเลย และในเวียงก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย
แสดงว่าพวกมันยังไม่ได้ตัวเหมือนกัน แล้วคนของเราที่ส่งเข้าไปล่ะ รายงานมาบ้างหรือยัง
ยังกระหม่อม
แปลก นางน้อยจะหนีไปอยู่ที่ไหน
กระหม่อมคิดว่าอาจกำลังจะมาหาเราก็ได้นะกระหม่อม หรืออาจจะทรงทราบจากชาวบ้านว่ามีกองกำลังกู้ชาติที่ชายแดน
ถึงรู้ก็ใช่ว่าจะมาได้ง่ายๆ พวกที่มาวันนี้มาจากไหนเนี่ย
หมู่บ้านสตึกหม่อม เห็นว่าทนพวกไอ้มหาวันไม่ไหว ไหนจะทั้งกูรีดภาษี แถมไอ้ลูกน้องทหารก็คอยตามมารังแกผู้หญิง พอรู้ว่าเรามาอยู่ที่นี่ก็พากันหนีตามมาหากระหม่อม
ราชิต จัดที่อยู่พวกที่มาใหม่ให้เรียบร้อยนะ
กระหม่อม
สิงห์ ให้คนของเราออกตามหาเจ้านางให้พบ ไม่ว่าจะใช้เวลานานสักแค่ไหนก็ตาม
กระหม่อม
เจ้านอนน่า
ไม่ต้องราชิต
ช่วยพวกข้าด้วย พวกข้าไม่มีที่พึ่งอีกแล้ว นอกจากที่นี่ ขอช่วยพวกข้าด้วยเถอะ
ไม่เป็นไรแล้วยาย ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว
จ้า
ราชิต
ยายครับ เดี๋ยวยายไปนั่งพักนู้นก่อนนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเขามาคุยกันนะครับ
ปากดีเว้ย เอา นี่ พอแล้ว
เสียดายนะ ถ้าแม่ละมุนอยู่คงหาวิธีทำปลาให้อร่อยมากกว่านี้เยอะเลย <laughs> ละมุนเนี่ยเป็นแม่บ้านที่บ้านฉัน ทำงานกับแม่ฉันอยู่ ทำกับข้าวอันดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ใจดีอีกต่างหาก เป็นไรไปล่ะฮะ
เรายังดีนะ มีบ้านให้กลับด้วย
นี่ถ้าเกิดว่าไม่เจอพี่ชายจะว่าไงเนี่ย
ต้องเจอสิ
นี่กองกำลังกู้ชาตินะมันไม่ได้รวมอยู่ที่เดียว มันกระจายกระจายไปทั่ว ลำพังจะหาคนคนเดียวเนี่ยไม่ง่ายนะ แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่เป็นไรหรอกไปอยู่กับเราที่กรุงเทพกันแล้วกันจะได้เรียนหนังสืออยู่สบายสบายไม่ต้องตะลอนไปทั่วค่ายอย่างเงี้ย
ทำไมเจ้าถึงคิดจะช่วยเราอ่ะ
ก็บอกแล้วไง ว่าจะตอบแทนน่ะ เพื่อนต้องไม่ทิ้งเพื่อน ลืมแล้วเหรอฮะ
แล้วบ้านเจ้ามีพี่น้องอีกไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะเราลูกคนเดียว
แล้วหมาล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ช้าง
ช้างอะนะไม่มี
ว่าอย่างนี้ถ้าเราไปอยู่บ้านเจ้าเราจะเล่นกับใคร
ก็เล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนก็ได้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเล่นกับเพื่อนก็ได้ของเล่นก็ได้เลือกเอาสิ ว่าแต่เราอะเรียนชั้นไหนอะฮะ
ชั้นเดียว
ชั้นเดียว นี่สอบตกตลอดชาติเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่ได้เลื่อนชั้นสักทีอะ
ไอ้ตกอะมันไม่ตกหรอก ครูให้เราทำอะไรนะเราทำได้หมดเลย
แล้วทำไมไม่ได้เลื่อนชั้นน่ะ คือขยับชั้นขึ้นน่ะ
ก็แล้วทำไมเราจะต้องเลื่อนด้วยเล่า ครูจะหาที่จะต้องเลื่อน
แล้วเรียนวิชาอะไรมาบ้างล่ะ
เยอะแยะ ฝรั่งเศสอังกฤษ แล้วแต่ว่าครูคนไหนทนเราได้นาน
ไงงั้นน่ะ
เราไม่อยากเรียนนี่ เราอยากไปเป็นทหาร แบบพี่ชายของเรา พี่ชายเราอะนะ เรียนทหารที่โรงฝึกทหารด้วยนะ
ฉันก็เคยฝึกมาเหมือนกัน
จะเป็นทหารด้วยเหรอ ก็ไหนว่าเป็นโจรรักคนไง
ใครบอกเรา ไม่ได้พูดซะหน่อยเราก็คิดไปเองอะ
ไม่ได้รักคน แล้วจะเข้ามาในเวียงทำไม
ตามหาคน
ใช่ ที่แท้ก็มารักคนอยู่ดีแล้วเจ้ามารักใคร
พูดไปเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก
แล้วเจ้ารู้จักพี่จะ เจ้าหน่อห่อหน้าได้ยังไง
ใครๆเขาก็รู้จักกันทั้งนั้นแหละ
อย่าคิดมากเลยนะพี่พงษ์ยังไงเจ้านายพี่กลับมาแน่อยู่แล้วล่ะ
ไอ้ล่าเอ้ย ข้ากลัวจะกลับบ้านเก่าอะสิ เนี่ยจนป่านเนี้ยไม่เห็นได้ข่าวอะไรเลยมึงคิดดูเลย ฮะอวดเก่งไปคนเดียวนี่นะจะบอกให้ถ้าเอากูไปด้วยแล้วก็ป่านนี้เนี่ยกลับมานอนกระดิกตีนอย่างสบายใจเฉิบ กลุ่มเอาไงดีวะเนี่ย
ก็ไปขอเจ้าแม่สักทองสิพี่ท่านน่ะศักดิ์สิทธิ์นะ
สักทองสักทองไหนไว้ล่ะ
อ้าวพี่โถ พี่ไม่รู้จักไง ก็ที่ริมแม่น้ำโขงนู่นไง ไม่มีใครนะขอท่านแล้วผิดหวังเลยสักรายเดียวอะ ว่างพี่น่าจะลองไปดูบ้างนะ
เฮ้ย อย่ามาหลอกเขาเลยแม่นจริงหรือเปล่า
จริงสิพี่ เวลาพี่แก้บนนะ บนท่านเสร็จแล้วแล้วพี่ไปแก้เนี่ย พี่ต้องแก้ในสิ่งที่ท่านชอบเท่านั้นนะ
ท่านชอบอะไรวะ มองใครวะ
พี่
ฮะ
ระบำแก้ผ้าไง
เฮ้ย
แต่ว่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะ ผู้หญิงเนี่ยเจ้าแม่ท่านไม่ชอบ มันไม่ถูกสเปค
ผู้ชายแก้ผ้า
<laughs>